สวัสดีครับ พี่ตี ซี อี เอส นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการแนะนำเกี่ยวกับตารางสอบกลางภาค ตารางสอบปลายภาคนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่น้องๆทุกคนต้องเจออยู่แล้วนะครับ สำหรับตารางสอบกลางภาคนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราจะจัดสอบช่วงประมาณสัปดาห์ที่ หกถึงเจ็ด ของแต่ละภาคการศึกษานะครับ ส่วนตารางสอบปลายภาคเนี่ยก็จะเป็นการสอบในสัปดาห์ที่ สิบสาม ทั้งสัปดาห์หนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันเลยนะครับ
ก่อนอื่นเรามาดูช่วงเวลาการสอบกันก่อนนะครับ ในการสอบกลางภาคโดยปกติแล้ว เราจะจัดสอบในช่วงสัปดาห์ที่ หกถึงเจ็ด ของการเปิดภาคการศึกษา โดยจะเริ่มสอบในวันพุธช่วงบ่ายของสัปดาห์ที่ หก วันเสาร์อาทิตย์ และวันพุธช่วงบ่ายของสัปดาห์ที่ เจ็ด แต่ถ้าหากตรงกับวันหยุดหรือตรงกับกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ก็อาจจะมีการเลื่อนวันสอบได้นะครับ โดยขอให้น้องๆได้เข้ามาตรวจสอบในเว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษา สำหรับการสอบกลางภาคนะครับ เราจะสอบกันไม่เกินคาบละ สอง ชั่วโมง โดยวันเสาร์อาทิตย์จะมีด้วยกันทั้งหมด สี่ คาบ คาบที่หนึ่งก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบนาฬิกา คาบที่สองจะเริ่มตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกา คาบที่สามเริ่มตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และคาบที่สี่นะครับ คาบสุดท้ายจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สำหรับวันพุธบ่ายนะครับ เราจะมีด้วยกัน สอง คาบ โดยคาบที่หนึ่ง คาบแรกก็จะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา และคาบที่สอง ซึ่งเป็นคาบสุดท้ายจะเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา สำหรับการสอบปลายภาคนะครับ เราจะเริ่มสอบในสัปดาห์ที่ สิบสาม ของการเปิดเทอม โดยจะมีวันสอบทั้งหมด เจ็ด วัน และเช่นกันนะครับ หากตรงกับวันหยุดหรือกิจกรรมของมหาวิทยาลัย ก็อาจจะมีการเลื่อนวันได้ โดยการสอบปลายภาคเราจะสอบ สาม คาบ คาบละไม่เกิน สาม ชั่วโมงนะครับ คาบที่หนึ่ง เริ่มสอบตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา คาบที่สอง เริ่มสอบตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา และคาบที่สาม คาบสุดท้ายนะครับ ก็จะเริ่มสอบตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา ต่อไปเราจะมาดูวิธีการค้นหาข้อมูลการสอบกันบ้างนะครับ โดยปกติแล้วศูนย์บริการการศึกษาฝ่ายบริการการสอนและการสอบ จะประกาศห้องสอบและที่นั่งสอบประมาณ หนึ่ง สัปดาห์ก่อนวันสอบ เมื่อถึงเวลาดังกล่าวขอให้น้องๆเข้ามาที่เว็บไซต์ของศูนย์บริการการศึกษานะครับ ขั้นแรกให้น้องๆไปที่เมนูซ้ายมือเข้าสู่ระบบ ใส่รหัสนักศึกษาเข้าไปนะครับ พร้อมด้วยรหัสผ่าน เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วให้น้องๆไปที่เมนูด้านซ้ายมือ เมนูตารางสอบนะครับ เมื่อเข้าสู่หน้าจอการป้อนข้อมูลนะครับ โดยปกติแล้วระบบจะแสดงข้อมูลการสอบที่เป็นปัจจุบัน แต่น้องๆสามารถเปลี่ยนได้ เช่น เปลี่ยนภาคการศึกษา เปลี่ยนประเภทการสอบ เมื่อน้องๆป้อนข้อมูลลงไปแล้ว ขอให้คลิกปุ่มแสดงนะครับ หน้าจอจะแสดงรายวิชาที่น้องจะต้องสอบ โดยมีข้อมูลห้องสอบ และที่นั่งสอบอยู่ท้ายรายวิชา ด้านล่างของหน้าจอจะเป็นแผนผังห้องสอบนะครับ พร้อมกับแสดงตำแหน่งที่นั่งของน้องในเวลาสอบ หากน้องๆต้องการดูข้อมูลในวันอื่นนะครับ น้องๆสามารถคลิกไปที่ห้องในวันนั้นๆได้ หน้าจอก็จะเปลี่ยนไปตามข้อมูลที่น้องคลิก พี่ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับหน้าจอนี้ ขอให้น้องๆ capture หน้าจอนี้สำรองไว้นะครับ เผื่อว่าในวันสอบอินเทอร์เน็ตอาจจะใช้งานไม่ได้ น้องๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลที่สำคัญครับ และถ้าหากในวันสอบน้องๆไม่สะดวกจะไปสอบในห้องสอบที่ระบุไว้ อาจจะเกิดจากน้องได้รับอุบัติเหตุ ขาแพลง ไม่สะดวกที่จะไปสอบชั้นสามของอาคารไทยบุรี น้องๆสามารถแจ้งกับพี่ที่เคาน์เตอร์ศูนย์บริการการศึกษาได้ พี่ๆก็จะเตรียมห้องสอบพิเศษให้กับน้องนะครับ เรามาดูแนวปฏิบัติที่สำคัญเกี่ยวกับการสอบกันบ้างนะครับ ว่าน้องๆควรทำอะไรบ้างและไม่ควรทำอะไรบ้าง อย่างแรกเลยนะครับ น้องๆจะต้องแต่งกายด้วยชุดนักศึกษาให้เรียบร้อย ไม่สวมกางเกงยีน ไม่ใส่รองเท้าแตะ กรรมการคุมสอบจะไม่อนุญาตให้น้องๆเข้าห้องสอบนะครับ ถ้าเกิดน้องๆแต่งกายไม่เรียบร้อย ไม่นำสิ่งของต้องห้ามเข้าห้องสอบ สิ่งของต้องห้ามได้แก่อะไรบ้าง อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ เครื่องคิดเลข กระดาษจดโน้ตต่างๆ ยกเว้นว่ารายวิชาที่น้องสอบอนุญาตให้นำเข้าห้องสอบได้นะครับ น้องๆควรมาถึงห้องสอบก่อนเวลา สิบห้า นาที และเข้าห้องสอบก่อนเวลาเริ่มสอบ สิบ นาที โดยได้รับอนุญาตจากกรรมการคุมสอบ หากน้องๆเข้าห้องสอบหลังจากเวลาเริ่มสอบผ่านไปแล้ว จะถือว่ามาสาย จะต้องยุ่งยากกับการขออนุมัติการเข้าห้องสอบสาย และไม่ได้เข้าห้องสอบในทันที และทั้งนี้ต้องไม่เกิน สามสิบ นาทีหลังจากเวลาเริ่มสอบนะครับ และหลังจากน้องๆเริ่มทำข้อสอบแล้ว ห้ามออกจากห้องสอบก่อนเวลา สามสิบ นาทีนะครับ แสดงบัตรประจำตัวให้กรรมการตรวจ ตอนกรรมการคุมสอบให้เซ็นในใบเซ็นชื่อนะครับ บัตรประจำตัว เช่น บัตรนักศึกษา บัตรประจำตัวประชาชน ใบขับขี่ก็ใช้ได้นะครับ ห้ามนำข้อสอบออกจากห้องสอบ หากน้องๆเผลอเรอนำข้อสอบออกจากห้องสอบ กรรมการอาจจะถือว่าน้องๆสอบเจตนาทุจริตก็ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ หากน้องๆทุจริต น้องๆจะได้รับเกรด F และถูกพักการศึกษาหนึ่งภาคการศึกษาเป็นอย่างน้อยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้องๆอย่าทำนะครับ
หลังจากที่น้องๆได้ดูคลิปมาทั้งหมดแล้วนะครับ ก็หวังว่าน้องๆจะได้รับประโยชน์นะครับ แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับตารางสอบกลางภาคและก็ปลายภาคมากยิ่งขึ้นนะครับ ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ